Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่กันด้านหลังของเขาพระเลยนะ อันนี้คือท้ายสุดเลยนะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีนักตกปลามาเท่าไหร่นะ เพราะมันแถบนี้มันจะเป็นลานดินนะ ลานดินตื้นๆ อันนี้เดี๋ยวมารับลมชมวิวก่อนจ้า เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่ายสาม เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เดี๋ยวลองลองตรงนี้ก่อนว่ามีปลาไหม เดี๋ยวค่อยขึ้นไปตรงโค้งเขาพระกันดูจ้า ลองตกท้ายเขื่อนดูสักแป๊บจ้า วัดดวงจ้า
Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream.
แต้มที่สองตามมาติดๆ ตอนนี้วางเบ็ดได้ห้าคัน เอ้ปลาน้องแมว ที่ตาเลย แต้มจ้า ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะ เรามาบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงเย็นละ ลงเบ็ดแค่ หก คันพอวันนี้ ยังไม่ได้ลงเพิ่มว่าจะย้ายหมาย ตอนนี้ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะขอย้ายขึ้นไปตรงโค้ง ตรงเขาพระนะ ตรงนี้ปลาก็กินอยู่นะ แต่คือจะย้าย อยู่คนเดียวเหงา เก็บของเสร็จแล้วนะ ชั่วโมงกว่าๆเราก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะย้ายที่ขึ้นไปด้านบนดีกว่าจ้า ตรงนี้ก็ปลากินอยู่นะ ปลากินดีอยู่นะวันนี้ แต้มที่สองจ้าหลังจากย้ายหมายมา ตอนนี้ยังเหลือเบ็ดอยู่สี่คันนะ ยังประกอบไม่เสร็จ แต้มสวยๆจ้า ปลาอะไรอ่ะ ลูก ลูกยี่สก ลูกนวลจันทร์ คล้ายๆลูกยี่สกนะ ตอนนี้เราได้ปลาแปบแล้วนะ คือตอนนี้มาหัดตกปลาแปบนะ นี่ จะหัดตกปลานี้นะ ตกโดยทุ่นลอย นู่นทุ่นลอยอยู่นู่น น่าจะมาหัดตกปลานี้ อันนี้ไซส์สวยอยู่นะ ตกหนึ่งคันปลาแปบ ตอนนี้เราก็วางเบ็ดครบแล้ว ตอนนี้ก็ ห้าโมงเกือบหกโมงแล้ว เดี๋ยวลุ้นกันจ้าว่าจะได้กี่ตัว กี่แต้ม เดี๋ยวมาหัดตกปลาแปบอยู่ โยน โยนไปปุ๊บ ปลาแปบ เข้าชาร์จเลย ปลาแปบตัวที่สองจากหน้าดินนะเนี่ย ตะเพียนหางแดง อันไหนเสร็จแล้วเนี่ย สร้อยปลาสร้อย นี่ตัวที่สาม ของการหัดตก ไปเห็นฝูง เต้ ปลาสร้อย เพียนหางแดงปลาน้องแมว อีกแต้มตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วจ้า เดี๋ยวขอลงตรงนี้อีกสักพักเพราะว่าเพิ่งมาตอนหกโมงกว่า หลังจากที่อุ้ยอุ้ยตกน้ำ อืมปลาน้องแมวเนี่ย แล้วก็มีเพื่อนๆมารอ อีกแต้มกำลังตอนนี้ทุ่มนึงละ ตามมาติดๆอีกแต้มเจ้ากำลัง อีกแต้มจ้า เฮ้ยสามแต้มรวดเลยนะ วัดกันจ้าละวันเลย เข้าพร้อมกันเลย กำลังตะเพียนนะนี่ อยู่ในถัง น้องหมาเขาก็เฝ้าจังเลย ตกน้ำนั่นน่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านกันแล้วจ้ะ ก็ปลาก็เข้าเรื่อยๆนะ วันนี้เราก็ มาหัดตกปลาแปบที่ชั่วโมงหนึ่งได้สามแต้ม เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเก็บของ แต่ปลาแปบไซส์สวยมากเลย นี่ก็จะกลับบ้านแล้วจ้า เก็บเบ็ดเสร็จแล้ว สองทุ่มเวลาเดิมของเรา พอเรามากันเย็นๆเดี๋ยววันหลังจะมาหัดตกปลาแปบ วันนี้ก็ อืม โอเคจ้ะ สามสี่โลนะวันนี้ ได้ โอเคอยู่จ้าเตรียมตัวกลับบ้าน
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world. Talk.